เนย เดี๋ยวเนย
ปล่อยฉันนะ
คุณจะไปไหนอ่ะ อย่าทำตัวมีปัญหาได้ปะ ฟังนะในงานมีแต่แขกคนสำคัญที่มาร่วมงานแต่งเราวันนี้อ่ะ
อ๋อ นี่คุณกลัวขายหน้างั้นเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกันอะ
มันก็สมควรแล้วล่ะที่ผมนอกใจคุณอ่ะ
ฮะ นอกใจ ฉันถามว่านี่มันเรื่องอะไรกัน
วันแต่งงานของฉันที่เหมือนฝันร้าย แต่เรื่องทั้งหมดมันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ฉันชื่อเนย และนี่คือเรื่องราวความรักของฉัน
สวัสดีครับ
คุณมาทำอะไรที่นี่ กลับไปหาน้องชายหน่อยค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับคือผมแค่จะมาดูว่าคุณเป็นยังไงบ้างอะครับ คุณโอเคใช่ไหมครับ ผมรู้นะครับว่าน้องชายผมไม่ควรทำแบบนั้นกับคุณ แต่ผมมั่นใจ ว่าวันหนึ่งคุณต้องเจอรักแท้อย่างแน่นอนครับ
หรอคะ
ใช่ครับ
ไม่มีใครอยากได้แม่ไม้ลูกติดอย่างฉันหรอกค่ะ
ลูกติด คุณหมายความว่ายังไงอะครับ
ฉันท้อง
เฮ้ยเดี๋ยวครับคุณ เดี๋ยวผมจะช่วยคุณทุกอย่างเองครับ ผมจะไม่ปล่อยให้คุณต้องเผชิญเรื่องนี้เพียงลำพังอย่างแน่นอน
ช่วยยังไงเหรอคะ จะเอาเงินมาฟาดหัวฉันเหรอ ฉันไม่ได้ต้องการเงินจากครอบครัวคุณหรอกนะ
ให้ผมได้ช่วยคุณเถอะนะครับ คุณและหลานของผมจะต้องได้รับในสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น
ไม่ต้อง แล้วอีกอย่างคุณอย่าเอาเรื่องเนี่ยไปบอกน้องชายคุณเด็ดขาด ช่วยเอากระเป๋าไปคืนน้องชายคุณด้วยค่ะ
แต่เขาก็ยังมาหาฉันทุกวัน เขาซื้ออาหารดีๆมาให้ฉัน เขาไม่เคยปล่อยให้ฉันยกของหนักๆอีกเลย
ดูนี่ดิ โตมาต้องแข็งแรงมากๆแน่เลยอ่ะ อืม นี่ ต้องน่ารักมากแน่เลย
เขาเป็นคนเดียวที่อยู่ข้างๆฉัน
นี่อะไรเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีแอลกอฮอล์แน่นอน ผมรอบคอบเสมอครับ
งั้นก็ได้ค่ะ ฉันมีอะไรให้คุณดูด้วยค่ะ
อะไรเหรอครับ
ฉันยังไม่ได้ขอโทษคุณเลยอะ ที่ฉันจูบคุณในงานวันนั้นอะ
แล้วถ้าผมบอกว่า ผมชอบที่คุณทำแบบนั้นล่ะครับ
เซอร์ไพรส์ พี่มาทำอะไรที่นี่
ฉันก็มาดูแลเมียและลูกของแกไง
แล้วคุณล่ะมาทำอะไรที่นี่
เตย ผมขอโทษจริงๆ คุณก็รู้ว่าผมเป็นพ่อของลูกอ่ะ คุณให้อภัยผมได้ไหม
นี่คุณบอกเขาเหรอ
เรื่องนี้ ยังไงเขาก็ต้องรู้
แล้วคุณคิดว่าไงล่ะเขายังไม่เคยมาถามหาสารทุกข์สุขดิบฉันเลย
เฮ้ย ใจเย็นๆก่อนนะ
คุณไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นกับเด็กคนนี้
คุณจะบอกผมว่า ผมไม่มีสิทธิ์ดูลูกผมมันเหรอ ฮะ
แกหุบปากไปเลยนะ
ได้ งั้นมาดูกัน ว่าศาลจะตัดสินยังไง ถ้าผมต้องการลูกผมคืนอ่ะ อีกอย่างคุณก็รู้นี่ว่าประเทศเนี้ยแค่ใช้เงิน ก็ได้ทุกอย่างตามที่หวังแล้วอ่ะคุณจะเอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงลูกล่ะอยู่กับผมก็สบายมานานแล้ว
นี่แก
พี่ทำอะไรอ่ะ
คงลืมไปแล้วใช่ไหม ว่าแกเป็นแค่เด็กที่แม่เก็บมาเลี้ยง แล้วสมบัติทั้งหมด ก็เป็นของฉัน แกจะไม่เหลืออะไรสักอย่าง แต่ถ้าแกกล้ากลับมาที่นี่อีกก็อย่าหวังว่าจะมีใครมาห้ามฉันได้ซัดหน้าแกได้นะ ออกไปซะ ออกไป เนย
ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ ส่วนอาการวิงเวียนน่ะเป็นอาการปกติของคนท้องนะคะ แต่ช่วงเนี้ยคนไข้ต้องพักผ่อนเยอะๆ อยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทนะคะ คุณน่ะต้องดูแลภรรยากับลูกให้ดีนะคะ
ครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
งั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ
ครับผม
แล้วลูกจะเรียกคุณว่าอะไรเหรอคะ
ถ้าคุณแต่งงานกับผม จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนะครับ
นี่คุณจริงจังเหรอคะ แล้วคุณไม่คิดเหรอ ว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไง ถ้าฉันแต่งงานกับลุงของลูกตัวเอง
ผมไม่สนหรอกครับ แล้วอีกอย่างเต้ก็ไม่ใช่น้องแท้ๆของผม แค่เราสองคนได้อยู่ด้วยกันก็พอ
นี่คุณพูดจริงเหรอคะ
จริงสิครับ แต่งงานกับผมนะครับ
แต่งค่ะ
จริงๆใช่ไหมครับ
จริงสิคะ ฉันค้นพบความสุขกับคนที่ฉันไม่เคยคิดไม่เคยฝันมาก่อนเลย และในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วว่า ไม่ว่าสังคมหรือคนอื่นจะพูดถึงเรายังไง คุณไม่ต้องไปสนใจ แคร์คนที่เขาแคร์คุณก็พอ